Body ไม้สองชิ้นกลับไปถึงห้าชิ้นเสียงจะต่างกันมากไหมครับ ถ้า body ไม้ ชิ้นเยอะ มันจะทำให้ไม้นั้นแข็ง นึกสภาพนะนึกสภาพไม้เนี่ยสมมุติว่า แผ่นไม้แผ่นเดียวอะ แผ่นหนึ่งนะแผ่นหนึ่งอะ ถ้าเราจะหักแผ่นไม้แผ่นหนึ่งอะ มันหักง่ายถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดมันต่อกันอะ มันจะแข็งขึ้นอ่ามันจะแข็งคือด้านด้านขอบที่มันแบบโยกโยกโยกได้ปลายปลายที่มันบางอ่ะมันก็จะแบบ มันก็จะมันก็จะเหลือน้อยลงใช่ไหมมันพอต่อกันแล้วมันจะแข็งขึ้นพอไม้แข็งขึ้นแล้วเป็นไงมันก็เหมือนกับเคาะไอ้นี่ไงไอ้เนี่ยแข็งใช่ไหม อ่าพอต่อหลายชิ้นปุ๊บก็คมเสียงคมแต่ว่าคมแล้วคืออะไร เห็นนะเสียงไม่กังวานเสียงสั้น เห็นนะเสียงมันไม่พิ้วหางไม่มีอ่ามันก็จะกุ๊ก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 กุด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 ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ากลวง เห็นไหม sustain ยาวเห็นไหม เห็นนะ แต่แต่ข้อเสียคืออะไรพอกลวงคืออะไรหัวโน้ตไม่ชัดไงเห็นนะ ฉะนั้นมันก็เลยดีไซน์มาที่สองชิ้นไงต่อสองชิ้นอ่าฉะนั้นการที่จะต่อไม่ต่อเลยคือมีชิ้นเดียวเลย ก็ไม่ได้หมายความว่าดีกว่าสองชิ้นหรือสองชิ้น สองชิ้นก็ไม่ได้ดีกว่าห้าชิ้น อ่าฉะนั้นมันมันขึ้นอยู่กับ คุณเล่นแนวไหน ถ้าคุณเล่น modern ถ้า modern จ๋าเลย ก็อาจจะต่อ ห้าชิ้นก็ได้ก็จะอาจจะดีกว่าแต่เดี๋ยวอย่าลืมว่าไม้แต่ละชิ้นมันมันมีความแข็งไม่เท่ากันฉะนั้นสองชิ้นก็อาจจะแข็งเหมือนห้าชิ้นได้อ่าเสียงคมเหมือนห้าชิ้นได้เหมือนกันฉะนั้นมันก็มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะไม้ แต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือ การตลาดมันจะแบ่ง มันจะแบ่ง alder สองชิ้นน่ะไปอยู่ในรุ่นแพง ฉะนั้นคนก็จะคิดว่าถ้า alder แค่สองชิ้นเนี่ยมันจะต้องแพงซึ่งก็ใช่ก็คือ เขาสร้างบันไดการตลาดมาแบบนั้นอ่าฉะนั้นพอสองชิ้นปุ๊บมันก็แสดงถึงความแพง แต่ไม่ได้หมายความว่า เออแน่นอนโอเคชิ้นเดียวก็อาจจะแพงกว่ามั้งหรือเปล่าใช่ไหมแต่มันไม่ได้หมายความว่าอันไหนมันดีกว่ากันมันอยู่ที่เล่นยังไงลักษณะยังไงแล้วก็อยู่ที่ลักษณะไม้เป็นยังไง แต่ว่าไอ้เรื่องไม้เนี่ยนิดเดียว นิดเดียวเอง อย่าไปซีอย่าไปซีมาก โอเคถ้าเกิดคุณจะแบบเอามาแล้วเปิด relic เปิดลายไม้แล้วไม่เห็นลายต่อแม่งทุเรศใช่อันนั้นจริงแต่ถ้าเกิดคุณจะเน้นเล่นอ่ะอย่างผมเนี่ยเป็นคนเล่นมันหลักนะนิดเดียวไม่ต้องซีเรียสนิดเดียว นิดเดียวไม่ต้องไปจ่ายแพงเพื่อที่จะแบบ ได้สองชิ้นอะไรเงี้ยไม่ไม่ต้องมันไม่จำเป็น อ่า แล้วยิ่งแบบโอ้โห เล่นแบบ สไตล์เราด้วยนะแบบ นะต่อหลายๆชิ้นนะแข็งแรง <laughs> <laughs> ประมาณเนี้ย ไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าเกิดว่าถ้าอยากได้เฮ้ยจ่ายเงินแล้วอ่ะ เฮ้ยมีเงินผมเฮ้ยผมผมมีก้อนหนึ่งเนี่ยผมมีสามหมื่นอะไรเงี้ยผมมีสามสี่หมื่นเนี่ยเฮ้ย สามสี่หมื่นคุณก็ควรควรจะได้ว่าสองชิ้นนะถูกป่ะคุณจับคุณคุณคุณจ่ายแล้วอ่ะนั่นนี่ผมเห็นด้วย คุณเอาสองชิ้นดิคุณจะเอาห้าชิ้นเหรอ ใช่ไหมอ่ามันก็เหมือนกันเพราะว่าเราจ่ายในในราคานี้แล้วเราก็ต้องแบบให้ได้ของที่มีเขาเรียกว่า มี value สมคู่ควรน่ะใช่ไหมเหมือนคุณเหมือนที่ช่างอูบอกอ่ะ คุณ คุณจ่ายเงินราคากุ้งมังกรแต่คุณได้กุ้งกุ้งกุ้งฝอยอ่ะ <laughs> กุ้งฝอยแพงเงี้ย <laughs> มันก็แบบเชี่ยเลยวันเนี้ยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกัน มัน <coughs> ก็เป็นลักษณะนั้น มันเป็นเรื่องของอะไรที่มากกว่าการคือมันเป็นเรื่องของการที่มากกว่าการกินเพื่ออยู่รอดอ่ะเออนึกออกว่ามันแน่นอนกีตาร์เหมือนมันมันมากไปกว่าการที่แค่เล่นเล่นแล้วก็ให้มันเสียงมันพุ่งออกมาแค่นั้นเองมันมากกว่ามากกว่านั้น มันก็มันก็จะเป็นเรื่องเรื่องพวกนั้น
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยโดเนทตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ